มา
สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการหนูเปิดกล่องกับลูกนก
ใครเป็นลูกนก
แบน
ไม่พอใจ
เรื่องของเธอลูกนก
มุย
ทุกคนอาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิม
อืม
หนูใส่มาส รู้ไหมทำไมหนูใส่มาส
อืม
หนูติดโควิดเพิ่งหาย
อืม
แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ
อืม
คนอัดติดต่อ
งอย
นี่ เพื่อนบอกว่าจะส่งการ์ดปีใหม่มาให้
อืม
แล้วถามว่าทำไมเพิ่งเปิดคะ
อืม
เพราะว่าตอนมันมาถึงหนูติดโควิดหนูนอนอยู่ <laughs> หนูไม่ว่างเปิดอะหนูหายแล้ว หายแล้ว
จะจะวนมาติดหนูต่อ งวย
I'm sorry
ทำไมแบนได้เป็นครูแล้วน่า
เพราะว่าแบนเป็นลูกนก
มุย
เพราะว่านกมันไม่ติดโควิด
แต่
แต่เหมือนมันจะมีเชื้อโคโรนาในนก แบบเชื้ออื่นนะ
ชิว
หนูได้ยินเสียงบางอย่าง
แบนชิว
เทนเทนเทน เปิดมาพบกับ
อันเก่ากินได้หมดเลย
<laughs> อันเก่ายังกินไม่หมดขนลง แล้วก็ กระดาษรอง
ขอบคุณที่ช้อปปิ้ง
แล้วก็
ลูกอมอีกห่อหนึ่ง
พี่แวน ชาติไหนวะเนี่ยเนี่ย ได้โปสการ์ดออนนี่ไง
อืม ลูกนกมังกือ แฮปปี้นิวแบน
แบนตัวเดิม
อืม
เพิ่มเติมคือ
เป็นลูกนก
ก็เป็นลูกนกเหมือนเดิม
อืม
อันนี้ที่เพื่อนวาด
ทำไมเขาให้ลูกอมมา
ก็คนที่เจ้าอ้วนเคยสั่งลูกอมคนนั้นนะ
ห่อเก่ากินได้หมดเลย
จำจำได้ไหมกลับไปดูคลิปเก่าฮะสั่งลูกอมได้อะไรฮะแต่พี่แว่นแล้วนี่อะไรฮะ
แว่น
แว่นเอาแว่น
ห่อเก่ายังไม่หมดเลย
แล้วก็มีมีหูแมงสาบมีพี่แว่น มีพี่แว่นอีกอ๋อนอกจากนี้
งา
ลูกนก
งา
และ แวน และ และโกโจ
งา
น่ารักกว่าแบน
อืม
ดูหน้าแบน
มันไม่เป็นความจริง
ฉันน่ารักที่สุด
ไม่
อืม
ชาติไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ดูมีเขียนนะมีมี โคโลงรู้ไหมหนังปีอะไรรู้ไหมหนังปีอะไร
อืม
เอาเอาพศหรือคศ
คอ
คศ หนังปีสองพันหนึ่ง
ตอนนี้
สองพันยี่สิบสี่
กี่ปีแล้ว
หนูพูดไม่ผิดเก่งวะ ก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดใครมาดูแล้วบอกทำไมมันเก่าดู
ยี่สิบปีแล้ว
อ๋อบางคนถามคนในด้อมบางคนอ๋อหนูยังไม่เกิด ต้องมีความรู้สึกเป็นอย่างไร
อืม
ลูกอมคงจะอ้วนนะ
กินไม่ฝากบอกเขาด้วยว่าห่อเก่ากินไม่หมดเลย
โอ้เก่ายังกินไม่หมดคนลง กี่ปีแล้วนั่นนะ
ไม่รู้ กะว่าหายโคโรนาไปกินห่อเก่าให้หมดก่อน
มังเบน
ลูกนก
บุย
เวลาหนูจะตั้งลูกโปแล้วก็มีขมวดคิ้ว แล้วก็เขียนว่า
ใครเป็นลูกนก
ใครเป็นลูกนก
<coughs>
เดี๋ยว คลิปหน้ามีสั่งหนังสือมาแต่ยังไม่อัดวันนี้วันนี้เหนื่อยแล้วเดี๋ยวอัดวันอื่น ไอ้หนังสือนี่ก็เรื่องเล่าเยอะ
อืม
แล้วอ้วนมีอะไรบอกไหม
ฉันเกลียดโคโรนา
มันคิดว่าฉันชอบนะ
ไม่รู้
ตอนสามวันแรกหนูเจ็บคอจน พูดไม่ได้สภาพ คือเป็นไข้วันเดียวเลยเจ็บคอสามไม่ใช่เจ็บคอหนักๆอะสามวัน แล้วก็นอนนอนอืด ตายเลย หนูหนูลางานแค่เขาเพราะโควิดอย่างเดียวหกวัน ไม่ค่อยอยากลาหรอก
อืม
พอลาแล้วเขาไปหักโบนัส เศร้า
และ
แงะ
ลูกอมเป็นโซนลูกอมและลูกนกลูกอมลูกนก
อืม
พี่แวน
อืม
และโกโจ
อืม
ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด หนูไม่ปลอดภัยแต่หนูหายแล้ว
งวย
วันนี้ เจ้าอ้วนก็จะหายแล้ว มั้ง
งวย
บ๊ายบาย
บ๊าย
โอ้เดี๋ยว
บ๊ายบาย